สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนคร เพิ่งได้กินข้าวค่ะเพิ่งได้กินข้าวนะคะ จัดของเรียงของนะคะ หน้าบ้านแล้วก็
ข้าวเหรอ
เรียงข้าวร้อนเหรอ
เอาข้าวร้อนกินข้าวเย็น
บันกันคนละครึ่ง
หนูกินข้าวเย็นก็ได้แม่กินข้าวร้อนเลย
เรียงของนะคะ หน้าบ้านแล้วก็เรียงของที่ เอฟ ซี เอฟ เมื่อคืนไว้เป็นส่วนเป็นเจ้าเป็นเจ้าแล้ว หลังจากเราเอากินเลยลูกหลังจากเรากินข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะ ไปจัดของกันเนาะ จัดของกันคืนนี้ วันนี้วันพุธนะ ก็จะมีคลิปลงแล้วก็จะมี ไลฟ์สดนะ ถ้าถ้าไม่ล้ามากนะ กับข้าวคุณแม่มีอะไรบ้างนะคะแม่สวยพาแซ่บวันนี้ โอ้มาแบบ อย่างแรกเลยนะคะ ผักค่ะเออเอาแก้วบองในตู้เย็นมาหน่อย กระปุกแก้วบอง ขาดไม่ได้คือแก้วบอง น้องเผือกผู้ช่วยนะคะ บอกว่า ไอ เอฟ ซี นะเออเอามาเออนั่นแหละ แก้วบองค่ะ คุณแม่สีสมรซื้อมาให้นะคะ คุณแม่สีสมรซื้อฝากมาให้ปุกใหญ่มาก แล้วก็เยอะมากนะคะ ปุกใหญ่มากแล้วก็เยอะมากแก้วบองปลาร้าบองอร่อยอร่อย ปลาร้าบองนะคะ อาหารคุณแม่มีอะไรบ้างเอามาดู เอามา เอฟ ซี ดูหมกคั่วค่ะ หมกคั่วค่ะก็คือหมกคั่วก็คือหมกลูกออสนะคะ ชิมดูซิอร่อยไหม หมกลูกออสห้าสิบบาทนะคะนิดเดียวเนี่ย หมกลูกออสค่ะ อืมอร่อยมาก หมกลูกออส แล้วก็ มีทอดปลาแดกค่ะ ทอดปลาแดกคุณแม่ทอดเมื่อเช้านะคะ ทอดพิทอดปลาแดกตอน ทอดปลาแดกใหญ่นะ ซื้อมาจากลำตะคอง ร้านกระบกนะ อร่อยมากนะ แล้วก็วันก่อนก็ มีคนเอาหมักน้ำมาให้ ก็แบ่งให้ น้องอิ๋ว เหลือไปต้มกินนะคะ นึ่งกิน ต้นหมักน้ำ ส้มตำเนาะ เมื่อวานเรากินไม่หมดเราก็เลยใส่ตู้เย็นไว้ ไม่เสียค่ะ กินได้ ผักนะคะผัก ผักกินกับ ปลาแดกนะ ผักกินกับปลาแดกนะ แล้วก็มีแกะบองอันโอชะเลยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ มาทานด้วยกัน แกะบองอร่อย แกะบอง นี่ก็ถั่วฝักยาว ถั่วนี่คือผสมนะ ยุ่งเหนียว
สองมื้อ
ว้าว
มื้อนี้มื้อที่สามแล้วแม่
มันต้องตำเนี่ย
มันเลยเหี่ยว
อืม
สามมื้อ ตำ
ถ้าตำจะอร่อย ถ้าเรากินสดมัน มันไม่สดนะ
ค่ะ
แต่ก็แซ่บอยู่
มีกับข้าว
ขอให้มีผัก
อืม
ปลาร้าบอง วันนี้ดี เคี้ยวขาดพุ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 ดเลย ชิมส้มตำจะอร่อยไหม คุณแม่ชอบกินอาหารอีสาน อืม อร่อยเหมือนเดิม
เดี๋ยวข้าวหายตู้เย็น
มันจะแซ่บบ่
อ่ะเออใช่ หมกพริก
ปลาร้าบอง ปลาร้าบองกับปลาแดก ปลาแดกทอด ทอดปลาแดก
พริกทอด
คุณแม่ชอบกินลูกโดดพริกนั่นหน่อย
อืม
อร่อย กินข้าวโควิด
ผมรู้สึกพริกโดดๆมาไว้ค่ะ
อืม
ไปตลาดมาทำงานบ้าน
พริกดิบ
พริกดิบ
ต้องพริกหน่อยนะ
พริก
พริกหน่อยกัน
จำนี่นะ
อืม
นี่พริกอะไร พริกบ้านเลยนะ
อืมพริกบ้าน
รุ่นต้องมาก็เช่าไปทำความสะอาดหรือเปล่า
อืม
ร้าน
สามโมงมันนุ่มเลย
สามโมงไปถึงนู่นแล้วมันละ
เตรียมอุปกรณ์ไปแล้ว
อุปกรณ์ของหนู
เนี่ยไปเสื้อ
อุปกรณ์แม่เตรียมมาเลยนะ นี่นะ มันต้องมีอะไรที่กะ อืม
กินกับแจ่วบองก็อร่อยกินกับปลาร้าก็อร่อย ส้มตำก็อร่อย ข้าวเยอะๆสิบบาท กินนั้นกินกินหมดแล้วอ้วนเลย แจ่วบอง
หนึ่งมะม่วง
บอกว่า
ลูกเกียบ
ลูกออส
หัว
ลูกน้อยๆห้าสิบบาท น้องน้ำเปลือกมันแข็ง กินตัวนี้มัน ปลาร้า อร่อยมากเลย แซ่บแซ่บปลาแดกตอน แซ่บหลาย มีแต่แนวแซ่บๆจักสกินอีหยัง แซ่บแฮง สงสัยจะอ้วนกินอะไรก็อร่อย พริกโดด คุณแม่ของซันเดย์ชอบกินเผ็ด
คืออะไรกันขึ้นหอดซันเดย์แล้ว ประแดกทอดนะ
ตักไปเยอะเลย น้องเบลคนเยอะ เอาไป กินเนี่ยเบิร์ดเดอร์ เอาน้องไปเรียนวัด
เอาไปเลยเนาะ นี่น้องนี่ใช่เนาะ ซันเดย์ เลี้ยงหลาย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ